สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับพลอยและรถเข้าใหม่จาก Trusty Auto Trade นะคะ ต้องบอกว่ารถเข้าใหม่ของเราวันนี้เซอร์ไพรส์มาก ๆ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ นอกจากเลขไมล์จะน้อยแล้วนะคะ บี เอส ไอ ยังเหลืออีกยาว ๆ เลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นรถยนต์ที่เป็นนวัตกรรมยานยนต์ที่ใหม่ที่สุดในอุตสาหกรรมรถยนต์เลยก็ว่าได้นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ BMW ห้าสามศูนย์ e M Sport ค่ะ อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะคันนี้เขาเป็นนวัตกรรมยานยนต์ที่ใหม่ที่สุดนะคะ ของอุตสาหกรรมรถยนต์ค่ะดูค่ะ ความสวยงามลงตัวของ BMW คันนี้นะคะ เมื่อก่อนเวลาเรานึกถึงซีรีส์ห้านะคุณผู้ชม เราจะนึกถึงรถผู้บริหาร รถครอบครัว รถที่ต้องเป็นผู้ใหญ่ใช้เท่านั้น แต่ บี เอ็ม เขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือ บี เอ็ม โฉมใหม่ในซีรีส์ห้าค่ะ ดูความสวยงามความสปอร์ตของคันนี้ค่ะ อย่างที่บอกคันนี้คือ M Sport ชุดแต่งของแท้รอบคันจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่เรามาดูdetail เล็ก ๆ น้อยๆของคันนี้กันบ้างว่าสวยงามขนาดไหน อย่างที่เห็นเลย กระจังหน้ายังคงความเอกลักษณ์ของ BMW นะคะ คือกระจังหน้าคู่แบบไตคู่แบบนี้นะคะ แล้วดูไฟหน้าของเขามีความโฉบเฉี่ยว ซึ่งคันนี้นะคะได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟหน้าอัจฉริยะที่หักเลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วด้วย ถือว่าสวยงามลงตัว เส้นสายไฟหน้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะทำให้รถคันนี้ดูเป็นรถที่อยู่ในยุคดิจิตอลเอามากๆเลย และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เป็นชุดแต่ง M Sport ใช่ไหมมาดูลายล้อแม็กของเขากันสักก่อน นี่ลายล้อแม็กเต็มซุ้มล้อพอดีนะคะ เป็นลายล้อขนาด อาร์ สิบเก้า นะคะ ก็คือเต็มซุ้มพอดีเป็น double spoke ด้วยสีสวยงามลงตัวมากๆ เหมาะกับสีรถที่เป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้มากๆเลยคุณผู้ชม สีนี้นะใช้ไปยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ และที่สำคัญดูแลรักษาง่ายด้วย ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นช่องสำหรับการเสียบปลั๊กชาร์จ อย่างที่บอกคันนี้คือเทคโนโลยีใหม่นะคะ นี่ เสียบปลั๊กชาร์จแบบนี้ง่ายดายเวลาเราเข้าห้างตามห้าง วี ไอ พี หรูๆนะคะผู้ชมค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าที่จอดรถ วี ไอ พี Parking นะคะ สามารถจอดทุกที่ที่เป็นที่เสียบปลั๊กชาร์จได้โดยที่เราไม่ต้องไปต่อแถวเลยอะคุณผู้ชม อ่ะ แล้วมาดูความสวยงามของออปชันคันนี้อีกบ้างนะคะ หลังคาค่ะ ตัวท็อปจะต้องมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟแบบนี้นะคะ ในซีรีส์ห้ามีมาแล้ว Keyless Go Package และ Push Start ก็มีมาแล้วนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้าง ในส่วนของช่วงท้ายตัวรถนะคุณผู้ชม กระจกตรงนี้ยาวมาจนถึงท่อนนี้นะคะ เขาตัดเอียงเฉลียงลงมาทำให้ซีรีส์ห้ารุ่นนี้นะคะ ดูสปอร์ตมากกว่าซีรีส์ห้ารุ่นก่อนๆมาอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาดูดีไซน์ด้านท้ายกันบ้าง นี่ไฟท้ายสวยงามลงตัวมากๆ BMW ห้าสามศูนย์ e M Sport คันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Twin Turbo เบนซินนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย แปดสิบสี่ แรงม้า แต่มากไปกว่านั้นค่ะ เขายังมีแรงม้าจากมอเตอร์ไฮบริดอีก หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า รวมๆแล้วคันนี้แรงม้าสูงถึง สองร้อยห้าสิบสอง แรงม้าเลยทีเดียว แต่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขาเคลมมาค่ะว่าได้ถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ประหยัดมากคุณผู้ชมในซีรีส์ห้าประหยัดได้ขนาดนี้นี่เซอร์ไพรส์มากเลยนะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เขายังใช้ไฟฟ้าในการวิ่งล้วนๆเลยนะ ได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ประมาณนะ โดยประมาณได้ประมาณนี้ เอาง่ายๆ ถ้าเราใช้รถในเมืองรถติดๆเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยทีเดียวค่ะ นี่คือความสวยงามและความอลังการนะคะ ของเครื่องยนต์ของเขาแต่มากไปกว่านั้นนี่ค่ะ ดูรีโมทนะคะ รีโมทไฮโซขนาดไหน เห็นไหมคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ออปชันคันนี้ล้ำสุดๆ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ดู trim ชุดแต่งของเขานะคะ ซีรีส์ห้าไม่แก่อีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่า trim ชุดแต่งของเขาดูเป็นยุคดิจิตอลเอามากๆเลยทีเดียวนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ มี paddle shift ตรงนี้พลอยชอบความนุ่มสบายของก้านพวงมาลัยตัว M Sport มากๆคุณผู้ชม และที่สำคัญแท่นตรงกลางนี้ เราสามารถเอารีโมทวาง ชาร์จได้เลยจ้า ที่ไม่พูดถึงไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเกียร์ของเขาตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ Steptronic นะคะ พร้อมกับ Paddle Shift ตรงนี้ ต้องบอกว่าแรงถึงใจแน่นอน ใครที่รู้สึกว่า kick down ไม่ทันใจใช้ Paddle Shift ตรงนี้ค่ะ ช่วยไปได้นะคะ คันนี้แรงม้าเยอะประหยัดน้ำมันสุดๆ และออปชันเนี่ยล้นล้นเลยทีเดียว มาดูหน้าจอกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอแบบตั้งขึ้นมานะคะ ซึ่งนี่ขอโทษเป็น touch screen นะจ๊ะ ไม่ได้เป็นหน้าจอที่มา controller ตรงนี้นะจ๊ะ touch screen หมดแล้วจ้ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้บลูทูธบลูทูธได้ Navigation ก็มีนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขามีระบบตรงนี้ด้วยคุณผู้ชม พออยากจะทำให้ดูมากเลย เพราะว่ามันล้ำอ่ะ นี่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 เดี๋ยวดูนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยการใช้นี่เซ็นเซอร์ตรงนี้ได้เลยคุณผู้ชม นี่คือความเท่และเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่งของ BMW ห้าสามศูนย์ อี นะคะ ที่อยากจะมานำเสนอในวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ได้ทั้งความสปอร์ตได้ทั้งความหรูหราขับกลับบ้านนะคะ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะคุณผู้ชม เลขไมล์ก็น้อยมากๆ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น แถมลูกค้าเขายังเข้าศูนย์บริการ BMW Thailand ตลอดอายุการใช้งาน และยังมีการรับประกันแบตเตอรี่ไป สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ ผู้ชมขาพลาดไม่ได้เลยนะคะ กับคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ที่ Trusty Auto Trade เราจัดให้ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กุญแจก็สวย ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันว่าครั้งหน้าเราจะมีรถเข้าใหม่คันไหนที่น่าสนใจมานำเสนอผู้ชมอีกนะคะ กดไลค์กดแชร์ และก็ติดดาวเพจของเราไว้นะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ